อ่ะ
แย่งกันอย่างนี้เลย
ไหนเจ้าลองว่ามาสิ
ในวันนั้นหลังจากที่ท่านคิมกิมจิ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองเลย
ยังไม่เริ่ม หลังจากที่ท่านคิมกิมจิปรมาจารย์ดาบแห่งสำนักคุณลุน
ไอ้ย่าพ่อข้าเอง
ได้ทานกิมจิเข้าไป
พ่อ
เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวน้ำตาไหลคล้ายจะเป็นลมมือสั่นข้อเท้าหงิกม้ามแตกตับโตปอดบวมหัวใจจะวาย
ตายดีกว่า ไปดีกว่าไหม คนอะไรเป็นได้ขนาดนั้นเนี่ย
ข้าได้พาท่านปรมาจารย์ คิมกิมจิไปหาหมอ
อ๋อน้ำ
หมอบอก กินได้จริงใช่ไหม
จริงๆนะ
กินจริงได้แต่เมื่อกี้ไปเกาะ
เฮ้ยทำอะไรไม่รู้ ต่อ ใช่ พาพ่อไปหาหมอแล้วยังไง
ข้าไปหาหมอ หมอวินิจฉัยว่าต้องใช้วิธีการผ่าเท่านั้นเนื่องจากเด็กใกล้จะคลอดแล้ว
เฮ้ยพ่อข้าผู้ชายนะ
นั่นเลยดิข้าก็ไม่เข้าใจพยาบาลสองคนนั้นก็ไม่ฟังเหตุผลของข้าบอกว่าหมอสูที่นี่เก่งมากคนไข้รอดแน่
เอาเข้าไป
บอกให้ข้าไปรอที่แผนกเด็กเล็ก
แล้ว
ด้วยความที่ข้าการศึกษาน้อยข้าก็ทำตามที่พยาบาลบอกเนื่องจากว่ากลัวจะไปเถียงเขาแล้วเขาหาว่ารู้มาก ผ่านไปสองชั่วยามข้าก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาออกจากห้องคลอดเห็นท่านอาวุโสคิมหอบไส้หอบพุงออกมาขึ้นรถเมล์คันนั้นไป
ไม่ต้องการออกเลย เป็น
เป็นเช่นนี้นี่เอง
เหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ
โอ้ย ป้าแต่งเรื่องได้เนียนมาก แม่ เนียนจริงๆ
นั่น
ลีเล
ไม่สน
นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าฆ่าน้องชายข้าใช่ไหม
อ้าวน้องเจ้ามาเกี่ยวอะไรล่ะ
เจ้ายังไม่รู้หรอกในวันนั้น
หมอสู เป็นน้องชาย
หมอสู ผู้นั้นคือน้องชายของข้า
ไอ้ยา
ในวันนั้นเหตุการณ์ มีอยู่ว่า มีคน7 คนที่เป็นชาวบ้านเดินเข้าไปในเขตแดนของเขมร
ไปใจเย็นๆ ตรงไป
พักกิเลนขาว
พระกิเลนขาว
ไม่ได้อัดไว้ใช่ไหม
คนนึงเนี่ยถือกล้องเดินเข้าไปอีกคนเดินตามไป ไอ้คนที่ถือบอกเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเดี๋ยวจะมีคนไปจับเราไม่รู้ทำไมไม่ออกมา จากนั้นคนเหล่านั้นก็ได้พบกับ18มนุษย์ทองแดง
ครับ
มนุษย์ทองคำทาตัวสีทองทั้งหมดเลย
มนุษย์ทองคำหรือทหารเขมร
ไป
คนเหล่านั้นได้จับ
รีบจบครับรีบจบ
คนกลุ่ม7คนนั้นไป จากนั้นแล้ว ได้ข่าวไปทีมันติดคุกอยู่ข้างใน และในเวลาเดียวกันน้องชายของข้าได้ขึ้นไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้
เล่นเป็นใครอีกแล้วเว้ย นี่จอน แล้วเรื่องนี้ท่านเล่ามาเมื่อกี้นั้นเล่า
ไม่เกี่ยวกัน
คือมันเกิดเหตุการณ์
ในเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกัน แต่ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อพาราเรื่อง
ในขณะเดียวกันน้องชายของข้าได้ขึ้นไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อจะขอให้ท่านสอนวิทยายุทธที่ล้ำลึกพิสดารประหลาดไม่มีอีกแล้วในสามโลก
แค่นี้ยังไม่ประหลาดเลยเหรอ
แต่กระนั้น เง็กเซียนฮ่องเต้นั้นก็ถือ สัญชาติสองสัญชาติ
ใช่แล้วข้าจำได้ว่าท่านฮ่องเต้ได้เป็นพันธมิตรกับพรรคบัวขาวและพรรค
ฮะ พวกภูเขามันเกี่ยวอะไรด้วย
นั่นน่ะสิ
พรรคบัวขาวที่ใครเป็นประมุข
นั่นทำให้โปรตุเกสไม่พอใจรัสเซียและย้ายประเทศไปอยู่ฝั่งยุโรป
อ๋อ
เคยสงสัยไหมว่าทำไมญี่ปุ่นกับจีนถึงมีทะเลคั่น
เรื่องระดับโลก
ไม่เคยเลย
ความจริงนี่มีดินแดนโปรตุเกสอยู่แต่เนื่องโปรตุเกสไม่พอใจรัสเซียเลยย้ายแผ่นดินไปอยู่ยุโรป
ไอ้ยา
เลยเกิดเป็นทะเลคั่นขึ้นมา
มันย้ายแผ่นดินหนีเลยทีเดียว
มันงงยังไง
ณจุดนี้ก็เริ่มอยากย้ายภาคแล้ว
พอจบเรื่องนี้ไม่แน่เป็นเจอหน้าใครก็ได้ และหลังจากนั้นข้าจำได้น้องชายท่านหลังจากบาดเจ็บจากนิกซองเต้ก็ได้หลบหนีไประหว่างทางได้เจอกับแม่ชีมารนามน้ำให้ซึ่งในขณะนั้นเอี้ยก้วย
เอี้ยกล้วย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 น้องข้าเคยได้ยิน ว่าไปถึงครั้งอดีตเลย เอี้ยกล้วยนั่นนะ
เอา
เอี้ยกล้วยว่าไปแล้วเขาเป็นผู้ก่อตั้งสำนักชางไห่ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ มาตั้งแต่เวลา